อันนี้ตัวอย่างหนึ่งนะให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะฮะนี่ที่หนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันเลย แต่ว่าเดือนนี้ มีวันหยุดนักขัตฤกษ์3วันเห็นไหมฮะตรงนี้เราก็จะลบออก แล้วก็ลบเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ มันอาจจะมี30 31อันนี้แล้วแต่นะฮะแต่ละเดือนก็นับวันตรงนี้ให้มันใกล้เคียงหรือให้มันตรงความเป็นจริง แล้วก็คำนวณกลับกันเหมือนเดิมเลยนะครับวิธีคำนวณ13ชั่วโมง20วันแล้วก็เอาค่าพลังงานไฟฟ้าหรือหน่วยไฟเนี่ยมาหารด้วย20นะฮะแล้วก็13ชั่วโมง ฉะนั้นสถานที่แห่งนี้สามารถติดตั้งโซล่าเซลล์ได้ประมาณ 400-450 กิโลวัตต์เห็นไหมครับ อันนี้เราวิเคราะห์จากเดือนเดียวนะฮะแต่ถ้ามีบิลค่าไฟหลายๆเดือนก็ลองเอามา ลองวิเคราะห์ดู เราจะเห็นค่าที่มันใกล้เคียงกันทุกเดือนถ้าสถานที่นั้นๆใช้ไฟสม่ำเสมอเหมือนกันทุกเดือนนะครับ จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากให้สังเกตนะฮะก็คือว่า เราดูค่านี้นะครับค่าพลังไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยเห็นไหมฮะมันคือ640แต่ว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยจริงๆพอเฉลี่ยออกมา ตลอดทั้งวันนะครับทั้งวัน ทุกวันด้วยตลอดเดือนช่วงพีคมันได้ประมาณ448เอง เห็นไหมครับ แสดงว่านะฮะแสดงว่าสถานที่เนี่ย มันจะมีช่วงใช้ไฟสูงเนี่ยก็คือสูงสุดเลยนะฮะคือประมาณ640นะครับ แต่ว่าน้อยที่สุดเนี่ยอาจจะน้อยกว่า448ก็ได้ นะฮะ แต่ว่าเราพอเรามาเป็นคิดเป็นค่าเฉลี่ยปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันเลยจะอยู่ตรง กลางๆนะฮะใกล้เคียง ระหว่างต่ำสุดกับสูงสุด ฉะนั้นค่าตรงนี้เนี่ยที่เป็นพลังไฟฟ้าสูงสุดเนี่ย640กิโลวัตต์เนี่ยนะฮะตัวอย่าง อันนี้เป็นตัวที่บอกว่าที่เนี่ยใช้ไฟสูงสุดคือ640กิโลวัตต์แต่การติดตั้งโซลาร์เซลล์เราไม่จำเป็นต้องติดตั้งขนาดนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาอาจจะใช้ช่วง640กิโลวัตต์เนี่ยแป๊บเดียว10นาที15นาทีต่อวันนะฮะ ฉะนั้นหมายว่าถ้าเราติดเยอะเกินไปเนี่ยโอกาสที่มันจะผลิต แล้วมันใช้ไม่หมด ใช้เหลือเนี่ย ก็จะมีมากกว่านะครับกับการคิดค่าเฉลี่ย นะฮะ เดี๋ยวไปดูในวิธีต่อๆไปนะครับเดี๋ยวจะเห็นในสไลด์ต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นวิธีวิเคราะห์นะฮะวิธีดูว่า เราจะติดตั้งสักเท่าไหร่ดีให้มันเหมาะสมนะฮะ ถ้าเราคิดตัวเลขตรงนี้ออกมาได้เฉลี่ยตรงนี้แล้วเนี่ยเราจะติดตั้งเท่านี้ดีไหมนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วน หลังๆนะฮะต่อไปนะครับแต่ว่านี้เป็นตัวอย่างสำหรับการใช้บิลค่าไฟมาคำนวณนะครับ